วันนี้ผมจะพูดถึง Option ใน Dime แบบขาลงนะครับ หรือคือ Put Option ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า คลิปเนี้ยจะเป็นคลิปต่อจากคลิปแรกนะที่ผมทำเกี่ยวกับ Call Option นั้นเรามาเข้าเนื้อหากันเลยแล้วกัน อย่างแรกเลยนะ อันนี้หุ้น Amazon Option ราคาอยู่ที่ สองร้อยสิบห้าจุดหกห้า ยู เอส ดอลลาร์ Within Time นะครับ ก็คือวันที่สัญญานี้จะหมดอายุ คือสัญญาเนี่ยครับจะหมดอายุวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกแปด ถ้าคุณไม่ใช้สัญญาก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมอ่ะ ถ้าคุณไม่ใช้ก่อนวันนั้นอ่ะ มูลค่าก็จะกลายเป็นศูนย์ประมาณนั้น โดยวันนี้ผมจะพูดถึงขาลงใช่ไหมอ่ะ มันจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยหลายๆคนคงสงสัยว่ามันคืออะไร มันคือกำไรที่ Dime จะล็อกไว้ให้คุณ แต่วันนี้ผมจะพูดถึงตัวแรกกันเลยดีกว่าแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สั้นๆเลย ก็ Amazon Put Option นะครับผม โดย หนึ่ง สัญญาเนี่ยจะเท่ากับหุ้น หนึ่งร้อย ตัว วิธีคำนวณได้ง่ายว่าคุณจะได้กำไรตอนที่ราคามันลงไปเท่าไหร่นะครับ ก็คือคุณเห็นราคาตรงนี้ไหม สี่ร้อยห้าสิบจุดศูนย์ห้า ยู เอส ดอลลาร์ ก็คือเอาตัวเนี้ยไปหารร้อยเลยง่ายๆเลยนะ แล้วคุณก็เอาราคาหุ้นตั้งมาลบด้วยตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่ สองร้อยสิบห้าจุดหกห้า ยู เอส ดอลลาร์ ใช่ไหม คุณก็เอามาลบกับ สี่จุดห้า ก็จะได้กับว่าถ้าราคาหุ้นมันลงไปต่ำกว่า สองร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ยู เอส ดอลลาร์ คุณจะเริ่มทำกำไรได้แล้ว อ่ะ ผมสมมุติว่าหุ้นเนี้ยราคาลงไปเหลือ สองร้อย ดอลลาร์แล้วกันนะก็คือเอา สองร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ใช่ไหม ไปลบกับ สองร้อย ดอลลาร์เลย คุณก็จะได้ สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ทีเนี้ยเอาตัวเลขเนี้ยกลับไปคูณ หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า อันเนี้ยคือกำไรที่คุณจะได้ หลังจากที่หุ้นมันราคาอยู่ที่ สองร้อย ดอลลาร์ ประมาณนี้ แล้วถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะ เพราะว่าอันเนี้ยผมอธิบายแบบสั้นๆ ผมอาจจะอธิบายได้ไม่ทั้งหมด ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย